สวัสดีครับ โอเจนนี่เซอร์วิสนะครับ วันนี้มาดู iPhone11ProMax นะครับ ลูกค้าส่งมาเปลี่ยนตัวบอดี้หลังนะครับ ทางร้านจะเปลี่ยนยกทั้งบอดี้เลยนะครับ จะไม่ได้เปลี่ยนเฉพาะตัวกระจกที่แตกนะครับ เพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนเฉพาะตัวกระจกที่แตกนะครับ ใช้งานไประยะยาว ไม่ต้องยาวเท่าไหร่ครับ ประมาณสักเดือนหนึ่งหรืออาทิตย์หนึ่งก็จะเห็นผลแล้วว่าฝุ่นเล็กๆนะครับ จะเข้าไปตามเลนส์กล้องต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องหลัง หรือกล้องหน้านะครับ ฝุ่นชอบเข้านะครับ แต่ทีเนี้ยคือทางร้านเปลี่ยนยกบอดี้เลย จะเป็นบอดี้แท้แกะเครื่องนะครับ สภาพก็โอเคครับ ดูได้ไม่มีรอยนะครับ แต่ดีกว่าที่เราไปเปลี่ยนเฉพาะกระจกแน่นอนนะครับ ทางร้านการันตีว่าใช้ยังไงฝุ่นก็ไม่เข้านะครับ แกะประกอบให้เหมือนเดิมนะครับ ย้ายอุปกรณ์ภายในเครื่องให้เหมือนเดิมหมดทุกอย่างนะครับ ติดซีลกันน้ำให้เหมือนเดิมหมดเลย แต่คาดว่าน่าจะไม่กันน้ำเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ก็ใส่จอไปเลยครับ ลูกค้าจะเห็นได้ว่านะครับ รอยนิ้วมือจะไม่มีติดเครื่องแน่นอนนะครับ ประกอบกลับเหมือนเดิมทุกอย่างแน่นอนนะครับ ของเดิมของลูกค้านะครับ จะเป็นสีเขียวนะครับ ลูกค้าเปลี่ยนเป็นสีดำนะครับ เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณครับ